น้ำใจที่มีเมตตาเอื้ออารี
อาตมาก็อยู่ที่โรงพยาบาลนครปฐม นะครับสถานที่แห่งนี้ก็กำลังจะทำการ หอผู้ป่วยของผู้ป่วยที่มาจากเรือนจำกลางจังหวัดนครปฐมของเราโครงการกองทุนหลวงพ่อพูล ให้การอุปถัมภ์อาการป่วยหนักๆเนี่ยก็จะมารักษาที่นี่เป็นนะครับตอนนี้ก็กำลังทำการก่ออิฐถือปูนเพื่อกั้นนะครับ เนี่ยฮะ ทุกอย่างจะต้องกั้นแล้วก็ต้องมีตามมาตรการของการดูแลนะครับนักโทษนั่นเองเมื่อออกมาข้างนอกนะครับจะต้องใส่โซ่ตรวนหมดนั่นเองในการจะเข้ามาที่โรงพยาบาลก็เหมือนกันเพราะนั้นเพื่อป้องกันการหลบหนีของนักโทษนั่นเองนะครับก็เลยได้จัดนะครับในการทำเนี่ยฮะโยมดูก็ ทำหมดทุกอย่างปรับเขาเรียกว่ารีโนเวทหมดทั้งฟลอร์นะฮะครึ่งฟลอร์ในอาคารรวมเมฆแห่งนี้นะครับก็มีวิศวกรในการยืนคุมดูแล นะครับช่าง
อันนี้ในแบบมันเป็นกระจกมันทำไม่ได้มันต้องเป็นลูกกรง
อ๋อ
เพราะว่าจะเป็นกระจกเลยนักโทษเขาทุบกระจกไปปาดคอผู้คุมตาย
ใช่ใช่
ต้องไม่มีกระจก
ต้องป้องกันและ safe ให้ดีที่สุดนะครับเพราะนั้นถึงได้บอกว่า วัดไผ่ล้อมก็จะร่วมกับ เรือนจำกลางจังหวัดนครปฐมในการที่จะอุปถัมภ์ในการช่วยเหลือเพื่อสืบสานปณิธานต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลอัตตลโข ด้วยความกตัญญูกตเวทีนะครับ อนุโมทนาบุญกับคุณโยมสมชาติสาลีพัฒนานะครับร้านก๋วยเตี๋ยวปลาในเงียบที่ได้ร่วม ในการสร้างบุญสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่แกบอกว่าอยากจะเกาะบุญกับอาตมาภาพไปตลอดนะฮะก็เลยนำปัจจัยมาถวาย นะครับคุณโยมปิติ นะครับคุณโยมพันทิพย์ธานิทัศน์ก็อนุเคราะห์อลูมิเนียมทั้งหมดกั้นห้องอลูมิเนียมต่างๆนาเนี่ยก็คุณโยมก็จะเป็นเจ้าภาพรวมไปถึงคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายด้วยนะครับอาตมาก็เดี๋ยวจะรายงานให้ญาติโยมเรื่อยๆถึงความขั้นตอนในการที่จะทำสืบต่อไปเรื่อยๆนะครับก็บุญ นะครับ ไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง ต้องกระทำด้วยกายสุจริตวาจาสุจริตแล้วก็ใจสุจริตไม่ว่าศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่มาบูชาครูในการทำพิธีลงนะหน้าทองมาบูชาวัตถุมงคลต่างๆนานาในวัดไผ่ล้อมนั้นทุกสิ่งทุกอย่างลงไปเพื่อสาธารณสงเคราะห์ทั้งสิ้นนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับบุญกุศลกองทัพมดทุกท่านในการที่จะร่วมบุญในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามเพื่อประโยชน์แก่สังคมสืบต่อไปนะครับขอเจริญพรและอำนวยพรครับ